Talk วันนี้นะคะเพื่อนๆ เล็กจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ แต่พูดถึงคำว่าอาจารย์เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วก็เปลี่ยนช่องหนีนะคะ เพราะว่าอาจารย์คนนี้ท่านไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แล้วยังได้ชื่อว่าเป็นขวัญใจเด็กแนวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยอยากให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึงอะค่ะว่าอาจารย์ทำอะไรมาบ้างอะคะไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมหรือว่างานอดิเรกอะค่ะอาจารย์
ก็สอนหนังสือนะ เขียนคอลัมน์
ค่ะ
ก็คล้ายๆเป็นพระทางโลกอ่ะ ก็รับกิจนิมนต์บ้าง เขาให้ไปพูดสอนที่นู่นที่นี่ก็ไป แต่ว่าไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์
แล้วพอ เหรอคะ
ก็เคยเรียกว่าเป็นพนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ที่เหลือก็สเปเหระตอบปัญหาใครถามอะไรมาก็ตอบ แล้วก็นอกนั้นก็ทำรายการทีวีเล็กๆ
แล้วเล็กก็สงสัยอะค่ะคำว่าขวัญใจเด็กแนวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงอะคะอาจารย์
อ๋อไม่มีหรอกครับ คนเรามันจะมาแนวอะไรกันบ่อยๆนะฮะ ก็คงเพราะว่ายุคหนึ่งผมเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ประจำเอ่อคอลัมน์นั้นมันชื่อว่าอยากตอบ เป็นอะไรที่มันอยู่ในนิตยสารที่เขาเรียกว่านิตยสารเด็กแนวมั้งประมาณนั้น
หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์มีสไตล์ที่เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นสไตล์ที่เด็กๆชอบ
ก็นั่นแหละก็วนเวียนมาเรื่องเด็กนงเด็กแนวอะไรไป จริงๆเคล็ดลับไม่มีอะไรหรอกเขาบอกว่าเสียงผมคล้ายน้าเน็ก
อู้
เขาชอบบอกว่าผมมองอะไรไม่เหมือนคนอื่น ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมมองอะไรเหมือนคนอื่นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าทุกคนมันก็มีจุดยืนของตัวเอง
อย่างเล็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยค่ะก็จะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องเครียดใช่ไหมคะอืมอาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องเครียดไหมคะการเมือง
การเมืองเป็นเรื่องเครียดฮะ คนเราก็ต้องเครียด นะครับ แต่ว่าความเครียดของการเมืองมันมันต้องมีความเครียดในลักษณะของความเอาจริงเอาจัง เราต้องมีความเข้าใจอย่างมีหลักวิชาอย่างจริงจัง แต่ว่าความความเครียดของการเมืองไม่ใช่ความเครียดในหมายความที่ว่าเราหนีออกไปจากมันได้ หรือเรามองว่าการเมืองเป็นเรื่องซึ่ง มีไว้เพื่อทำลายคนอื่น คือการเมืองคือกิจกรรมของการอยู่ด้วยกัน อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นจุดตั้งต้น ทีนี้ไอ้การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการครอบงำหรือว่าไม่ใช่ ถ้าเราไม่คิดว่าการเมืองคือความครอบงำเราก็ต้องทำให้การเมืองมันโปร่งใส มันมาจากความเข้าอกเข้าใจ เข้าใจว่าเรากินชีวิตคนอื่น คนอื่นกินชีวิตเราไหม เรามีความสุข ใช่ไหม เรามีไฟใช้ทุกวัน
ค่ะ
เพราะนโยบายมันก็มันทำให้ กรุงเทพมีความสะดวกสบาย แต่คนต่างจังหวัดเขาไม่มีปลาให้จับสองร้อยกว่าชนิด คนต่างจังหวัดต้องเปลี่ยนพื้นที่ แต่มันไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่าเอ้ยนี่มันต้องฆ่ากันนะฮะแต่ว่ามันต้องเข้าใจการเมืองมันเป็นเรื่องซึ่ง ต้องเอาจริงเอาจังกับมัน แต่ว่า มันไม่จำเป็นว่าจะต้องตายเพื่อมัน คนสมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าตายสิบเกิดแสน คนสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องคิดว่าจะมีชีวิตรอดเพื่อให้มีประชาธิปไตยยังไง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
อืมค่ะเวลาอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองใช่ไหมคะทำให้เรื่องที่มันเครียดกลายเป็นเรื่องไม่เครียดขึ้นมาอาจารย์แบบมีวิธียังไงบ้างอะคะ
นะครับ ครับ คือมันเป็นเรื่องที่ คือเราก็ต้องเข้าใจครับ หลักง่ายๆผมคิดว่าเราจะเข้าใจการเมืองเราต้องตั้งหลักก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมซึ่งคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมแต่คุณต้องมีสติกับมัน
ค่ะ
นะครับ แล้วคุณก็จะต้องรู้สึกว่า มันเป็นกิจกรรมซึ่งเกี่ยวพันกับคนอื่น การที่คุณเพิกเฉยมันอาจจะทำให้เกิดความเลวร้ายต่อคนอื่น ที่คุณไม่รู้จักอีกตั้งเยอะก็ได้
อืมค่ะ
นะครับมันมันมันเป็นเรื่องซึ่งเราต้องเข้าใจมันนะครับ แล้วก็เราต้องมีความรักที่จะสนใจสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่มันมันไม่ใช่ว่าเราจะมาบอกว่าการเมืองคือสิ่งซึ่งเหนือกว่าศาสตร์อื่นๆ ไม่ใช่เราควรจะมีความเข้าใจว่าการเมืองก็เหมือนศาสตร์อื่นๆ คนคนหนึ่งเขาสนใจแมลงตัวหนึ่งเขาก็มีความรักความสนใจกับแมลงตัวนั้น เราสนใจการเมืองเราต้องสนใจให้มันได้เหมือนคนที่เขาสนใจแมลงเราไม่ต้องไปอ้างว่าแมลงตัวนี้เป็นแมลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่จำเป็น
แล้วการที่เราเข้าใจมันเนี่ยจะทำให้เราไม่ไปเครียดหรือว่าไปหมกมุ่นกับมันหรือเปล่าคะ
คือ โลกสมัยใหม่เนี่ยมันชอบหลอกเด็ก ชอบหลอกคนทั้งหมดว่าคุณมีทางออกไปจากสิ่งซึ่งมันเป็นอยู่ ง่ายๆ เช่นอ่ะคุณซื้อสินค้านี้ คุณก็จะสบายอย่างนี้ ซื้อสินค้านั้นมันก็จะแก้ปัญหานั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ การที่เราเข้าใจการเมืองสนใจการเมืองมันทำให้เรามีสตินะครับ เหมือนเรามีความเข้าใจเรื่องฝนตกเนี่ย เราก็รู้ว่าฝนมันจะตกยังไงมันก็เปียก เราก็ต้องกางร่มก็ต้อง
อืมค่ะ
ระวังตัวเอง แต่เราก็ต้องรู้
อืมค่ะ
นะครับแต่เผอิญการเมืองมันไม่ใช่เหมือนฝนอย่างเดียว เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วย
ค่ะ
ความน่าอยู่ของโลกคือการที่เราอยู่กับคนอื่นได้ และเรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหาของคนอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่เรามองว่าทุกอย่างเป็นปัญหาแล้วเราหนีมันอย่างเดียว
อืมอาจารย์รู้สึกไงบ้างคะที่เขามองอาจารย์ว่าทำการเมืองจากเรื่องเครียดให้กลายเป็นเรื่องไม่เครียดได้อะค่ะ
ผมว่าเขาเข้าใจผมผิดนะ คนเรามันมีตลกหลายหลายอย่างนะครับ มันก็มีคนคนส่วนใหญ่ที่พูดอะไรตลกตลกจะเป็นคนที่เครียด แต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจเป็นความภูมิใจก็คือว่าเด็กหลาย ๆ คนที่เรียนกับผมเนี่ยเขารู้ว่าผมตลกแต่เขารู้ว่าผมจริงจังนะในสิ่งที่ผมพูด
อืมค่ะ
แล้วก็บางครั้งมันใช้เวลาหลายปีกว่าเขาจะนึกได้ว่าเออสิ่งนี้มันมันสอนมาแล้วนะ กลับมากลับมาอ่านกลับมาอะไร ซึ่งมันก็จะอยู่ติดตัวเขาไปตลอด เรียนการเมืองเพื่อเข้าใจคนอื่น ไม่ใช่เรียนการเมืองเพื่อไปจัดการคนอื่น
อืมค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าวัยรุ่นในปัจจุบันเนี้ยค่ะแบบมีความกระตือรือร้นที่จะมามีส่วนร่วมทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนอะคะ
การเมืองมันมีความหมายทั้งกว้างและแคบนะครับ ผมบอกแล้วการเมืองแบบแคบก็คือคุณก็ต้องไปเข้าพรรคเป็นเยาวชนติดตามข่าวสารทีวี ซึ่งมันไม่มีคนอื่นครบ คุณก็จะเป็นเนิร์ดแบบอ่านข่าวเครียดอยู่คนเดียว กับการเมืองในลักษณะทั่วไป เช่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกัน การเมืองเชิงวัฒนธรรมซึ่งหมายถึงว่าวัฒนธรรมมันเป็นพื้นที่ที่แต่แต่ละฝ่ายเข้ามากำหนดเข้ามาศึกษาเข้ามาพัวพันเข้ามาต่อรองกันเนี่ยผมคิดว่าเยอะ นะครับ
อืมค่ะ
วัยรุ่นมีบทบาท นะครับแต่ก็แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปคาดหวังว่าวัยรุ่นต้องเป็น คนนำสังคมแบบยุคหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจ ถ้าเขาเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งเขาจะเจออะไรต่อไปนะครับ เราไม่มีทางออกให้เขาเนี่ยเราไม่มีทางเลือกที่ดีพอให้เขาสนใจ เราไม่มีอุดมการณ์ที่ทำให้เขาเกี่ยวพันได้มากขึ้นหรือเปล่า
แล้วอาจารย์ว่าจำเป็นไหมคะที่ว่าเราจะต้องนำเสนอการเมืองให้มันมีความเครียดน้อยลงเผื่อว่าเยาวชนที่เขาไม่สนใจเขาอาจจะหันมาสนใจมากขึ้นก็ได้
ไม่ไม่ไม่เราควรจะนำเสนอการเมืองให้มีมุมมองที่หลากหลายและลึกซึ้งขึ้นเพื่อให้เห็นว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องตลก
ค่ะ อืม
นะครับ การเมืองเกี่ยวพันกับชีวิตของคนจริงๆนะครับคนมีความสุขเปิดแอร์นอนที่บ้านคนอื่นเขาร้อนอยู่ข้างนอกอ่ะเขาไม่มีตังค์อ่ะ เห็นไหมคนโฆษณาขับรถขับอะไร แล้วมันมีคนขี่ตุ๊กๆคนเดินถนนที่เขาร้อนจากแอร์ที่คุณเปิดอย่างเงี้ย แล้วคุณจะทำเรื่องนี้ให้มันไม่เครียด มันไม่ได้แปลว่าคุณแก้ปัญหารากเหง้าที่มันเกิดขึ้นในการเมือง นะครับ มันคนละเรื่องนะครับ เราก็ไปคิดว่าเออทุกอย่างสามารถจะ entertain ได้หมด นะครับ entertain มันมีทั้ง comedy และ tragedy นะฮะ
<chuckles> ค่ะ
มันเศร้าก็ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องมีสติแล้วก็ชี้เราต้องเอาจริงเอาจังกับมันนะครับ แล้วเราคนเขาจะได้เชื่อถือศรัทธาสิ่งที่เราพูด
อืมค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องผิวหน้าหมดอ่าไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดแล้วก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
อืม ค่ะ
ปัญหามันก็ไม่เคยแก้ เพราะทุกคนรู้สึกว่าตัวเองไม่เครียด
อืม อืมค่ะก็หนูอยากจะถามอะไรนิดนึงค่ะแต่ว่าอย่าหาว่าหนูลามปามเลยนะคะ <chuckles> หนูก็แอบอยากรู้ว่านิสิตอย่างหนูอะค่ะกับอาจารย์พิชญ์เนี่ยเราจะมีสิทธิหน้าที่เท่าเทียมกันไหมคะ
ว่า เรามีสิทธิเท่าเทียมกันนี่ครับคุณกับผมเป็นพลเมืองเท่ากันเสน่ห์ของการมีประชาธิปไตยก็คือเรามีประชาธิปไตยเพื่อที่เราจะยืนยันว่าเราเป็น สิ่งซึ่งสามารถดูแลตัวเองได้
อืมค่ะ
เด็กดิ้นรนอยากจะ พ้นจากการให้คนอื่นดูแลมาดูแลตัวเอง ตรรกะเดียวกันประชาธิปไตยก็เหมือนกันสิทธิพลเมืองต่างๆของคุณกับผมก็เหมือนกันถ้าเราอยากเป็นไพร่เราก็ให้คนอื่นดูแลแล้วเราก็ต้องแลกมาโดยการที่เราไม่สามารถทำโน่นทำนี่ได้ถ้าเราอยากดูแลตัวเองได้เราก็มีประชาธิปไตยแล้วก็ปกป้องสิทธิของเรา
อืม
นะครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงเพื่อนๆวัยรุ่นแรงคิดทีวีหน่อยค่ะ
ก็อย่าลืมตื่นมาดูรายการนะครับ เรื่องราวเรื่องการเมืองมันมันมีมุมมองอื่นๆซึ่งเราไม่ได้เรียนโดยตรงเราก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้แต่มันก็ต้องมีขั้นมีตอนของมันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้
วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พิชญ์มากๆเลยนะคะสำหรับแนวคิดไอเดียที่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะเพื่อนๆคะก็ได้ฟังอาจารย์พิชญ์แล้วก็ต้องกระตือรือร้นช่วยกันมีส่วนร่วมนะคะสำหรับวันนี้เล็กกับอาจารย์พิชญ์ก็ต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ